สวัสดีครับพี่น้องหน้าตาสดชื่น เหมือนถูกกลางคืนนี้สุเทพกำลังถูกไล่ล่าใช่ไหมจ้าพี่น้องทั้งหลายครับ เราไม่ว่ากันเราให้โอกาสเงาะป่าซาไก่เพราะมันจังไรมาทั้งตระกูลใช่ไหมครับ พี่น้องทั้งหลายย่อมรู้ดีครับ สมัยอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีโคตรพ่อโคตรแม่พ่อไอเทพก็เป็นสสรในสนามมาเหมือนกันครับ สุดท้ายคนที่เรียนแบบพ่อไอเทพก็เสอ้ายครับภาษาอีสานก็พี่อ้ายคนนี้เอาไว้บ่ได้หนามึนเหลือเกินจริงไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น หน้าที่ของเรา เราฝ่ายประชาธิปไตย เรามีผลประโยชน์เราแบ่งคนส่วนใหญ่เราไม่ยัง ไม่มีความคิดแบบพรรคแมลงสาบแมลงสาบชอบอยู่ในส้วมไอเทพอภิสิทธิ์พวกนี้พี่น้องครับมาจากรูสกปรกทั้งนั้นเลยครับ ใช้อะไรฉีดก็ไม่สะอาดเพราะมันสกปรกทั้งประชาธิปัตย์ตั้งแต่เสนีลวงเฮียหัวหน้าพรรคเก่าๆก็เฮียและพวกที่อยู่โคตรเฮียใช่ไหมครับ จึงยืนยันพี่น้องครับว่า ประชาธิปไตยจะต้องเบ่งบาน เมื่อคนที่ ตั้งใจจะปกครองประเทศในระบอบที่ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียง ไม่ใช่ปกครองแบบนายถนอมประภาสหรือนายสงัดชะลอไปพวกนี้ชอบปกครองแบบระบอบรถถังทั้งนั้นเลยครับ และประชาธิปัตย์ก็ชอบไปเอียงกับคนที่มีรถถังหาแดกด้วยกันง่ายพี่น้อง ดูนายชวนดิครับ เป็นนายกรัฐมนตรีกินจนน่าเกลียดครับครบเวลสองหมื่นล้านเห็นไหม หน้าถนนดอนเมืองสกัดแล้วสกัดอีกครับ ไม่น่าจะเป็นลูกใจชวนขายปลาเลยในตลาดนายชวนน่าจะเป็นนักคอร์รัปชันมือหนึ่งครับ และทำหน้าตาเป็นทนายน่าเชื่อถือ ฉายาเขาบอกว่ามีดโกนอาบน้ำผึ้งที่จริงไม่ใช่อาบน้ำผึ้งพวกมึงพึ่งเผด็จการทั้งนั้นพรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาธิปัตย์ยืนหยัดเพื่ออะไรครับเพื่อพรรคตัวเอง ไปหาเสียงเวทีไหนเวทีไหนเราต้องการระบบรัฐสภา ไปที่ไหนหันหลังกลับมาต้องเลือกตั้งแต่ทำไมไอเทพมันเป็นอะไรมันไปเป็นจังไรหรือเป็นคนไม่สมประกอบถึงบอกว่าเอาเผด็จการเลยเอาเผด็จการ ทุกวันนี้ไอ้สุเทพมันแสดงหน้าฉากหน้ากากของมันก็คือเอาทหารล้อมไว้ข้างหลัง ถ้าเพียงพำมาเมื่อไหร่เขาบอกว่าหลังแค่ เขามีข่าวละแคะระคายว่า ถ้าใครลุมกัน ทำร้ายสุเทพเขาจะเป่าแตนแตนแตนสมัยนี้ครับ ไอ้เทพมันเป่านกหวีดไปแล้วทหารดีมีเยอะครับพี่น้องทหารที่ไม่ค่อยจะดียังพิสูจน์ไม่ได้เลยว่ามีอยู่หรือเปล่าประเทศไทยตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นแต่ทหารประชาธิปไตยตั้งแต่รัฐมนตรีหญิงคนแรกของเราใช่ไหม เขาไม่เอาหรอกครับ ปฏิวัติแล้วเสี่ยงครับ ปฏิวัติแล้วบริหารไม่เป็นเคยเห็นไหมครับพี่น้อง คนใส่เสื้อครับ ไม่ฆ่าน้องไม่คล้องนายไม่ฟ้องเจ้านายไม่ขายเพื่อนแต่เป็นไงพี่น้อง ปฏิวัติเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องขอโทษนะไปจ้างคนจีนมาเป็นนายกอย่างนายอานันท์ปัญญารชุนใช่ไหม มีอำนาจอยู่ในกำมือครับ แต่บริหารงานไม่เป็น เพราะฉะนั้นพวกท่านเป็นฝ่ายความมั่นคง เป็นรั้วของชาติ ส่วนรัฐสภาหรือนักการเมือง เขาเป็นฝ่ายบริหารต่างคนต่างมีหน้าที่กันครับ เหมือนขนมชั้นนะครับ เราจะไปฉีกทุกชั้นไม่ได้บางชั้นมันป้องกันมดไม่ได้เลยใช่ไหมของหวานหวานเนี่ยพี่น้องอย่าลืมนะครับ ใครที่ไปนั่งรัฐมนตรีใหญ่ๆถ้ามีเครื่องแบบแต่งจะกลายเป็นตีกลางทันทีเลยพี่น้อง นี่แหละครับ ทหารเขาระยะหลังเขาบอกว่าเขาอยู่เป็นรั้วของชาติดีแล้วแต่สุเทพก็พยายามจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ทหารที่ มีคล้ายๆวอบวอบแวมแวมแต่ไม่กล้าแสดงออกทุกวันนี้สุดท้ายไอ้สุดท้ายนะครับพี่น้องครับ สุเทพก็กำลังจะหาข้อตกลงว่าจะออกมันแบบไหน แต่วันนี้ออกแบบ ดาราหนังฮอลลีวูดใช่ไหมครับ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มาตามที่ตนเองตั้งใจแต่เวลาของสุเทพหมดแล้วใช่ไหมครับ ช่วงนี้มีโอกาสที่สุดควรจะกลับบ้านไปตั้งหลักก่อนสุเทพ คนไทยด้วยกันไม่แล้งน้ำใจหรอกครับ ผิดรู้จักให้อภัย แพ้ ไม่มีแพ้เสมอกันใช่ไหมถ้าเรายอมถอยกลับบ้านตอนนี้สุเทพจะเป็นคนดีของสายประชาธิปไตยเปิดโอกาสให้สุเทพกลับบ้านก่อนได้ไหมครับ กลับไม่ได้ก็ตามจับให้ได้ในคืนนี้ดีไหมครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการของประเทศไทยเหล่านั้น มีทางออกอยู่ทางเดียว บ้านเมืองนั้น เราต้องพึ่งพากัน จะต้องช่วยกันทุกสิ่งทุกคนทุกชั้นชนทุกภาษาทุกศาสนา เพื่อให้บ้านเมืองของเราอยู่ได้ครับพี่น้องครับ ต่างประเทศเขาสองร้อยยี่สิบประเทศเขาเรียกร้องประชาธิปไตยแต่เราเห็นมีอยู่คนกลุ่มเดียวนะครับไอ้เทพจังไรต้องการเผด็จการแต่เราหน้าเวทีเราต้องการเลือกตั้งต้องการประชาธิปไตยใช่ไหมครับ ตรงนี้แหละครับมันเป็นหัวใจของคนไทยส่วนใหญ่ ร้อยละเก้าสิบ ที่ต้องการไปหย่อนบัตรลงคะแนนเลือกตั้งและเด็กเยาวชนที่อายุสิบแปดปีใหม่ๆก็อยากไปใช้สิทธิ์ดูแต่ที่ไหนได้ครับ กำนันแขนพิการคนนี้บอกไม่ต้องไปเลือกตั้ง และจะไปทำอะไรไม่เลือกตั้ง การเลือกตั้งนี่แหละครับมันยืนยันและยืนหยัดว่าใครบริหารราชการแผ่นดินถูกต้องตามครรลองของรัฐธรรมนูญถึงจะเป็นรัฐธรรมนูญโจร เราก็ยอมรับใช่ไหมครับ สิบเก้ากันยา สี่เก้านั้นโจรปล้นเราไปแล้วยังเขียนรัฐธรรมนูญปกป้องโจรมีองค์กรอิสระอีกสี่สี่องค์กร เหมือนที่เราไปกันมายังร้อนๆอยู่เหมือนปลาต้องโกเลยครับปวช ตัวที่สองสำนักงานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ ตัวที่สาม เขาให้มาเป็นคณะกรรมการเลือกตั้งเสือกจะมาเป็นคนเลื่อนตั้งนู่นตั้งนี่คุณเองนะมีหน้าที่จัดการการเลือกตั้ง มีหน้าที่ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดใช่ไหมครับพี่น้อง ควายนะประเทศไทยนะนะ มันเหลือน้อยแล้ว ตอนนี้เป็นงัวดีกว่าจริงไหมพี่พร เพราะเป็นงัวยังไม่น่าเกลียดเหมือนควาย ควายสมัยนี้นาก็ไม่มีจะทำ เพราะทั้งนี้ทั้งนั้นครับ การที่เขามาเป็นตัวแทนของเขาสี่องค์กรนั้น เขามาคอยเป็นพี่เลี้ยงกัน พอซี่เขาจะเพียงพล้ำเขาแนะนำเอ้ยเอามาตรานั้นดิเอามาตรานี้ทำไม เมื่อตัวเองมีความสามารถ ทำไมไม่ลงสมัครเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับไอ้เหี้ยสี่องค์กรทั้งหลาย หน้าที่ที่ควรทำต้องทำ หน้าที่ไม่ควรเสือกอย่าเสือกใช่ไหมครับ เขาให้มาปกป้องทุจริตผู้ใดคอร์รัปชันแต่เคยปกป้องไหมครับโรงพักสามร้อยเก้าสิบหกแห่งเคยปกป้องไหมครับ ทำความผิดแล้วนี่ช่วยเหลือกันเฉยเลย แต่คนที่เขาทำความดีเนี่ยหาเรื่องทั้งวันทั้งคืนเลย ให้ความเป็นธรรมกับประเทศไทยเราบ้าง สองร้อยยี่สิบประเทศทั่วโลกเขาบอกเอ๊ะประเทศไทยเรา ไล่ถนอมประภาสก็ประเทศแรกของโลก ถูกสงัดเอาไปขังไม่สอบสวนสามสิบวันภัยสังคมกฎหมายโหดๆก็เป็นกฎหมายแรกของโลก และคนที่ไม่ต้องการตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีลูกพี่เสื้อครับอย่างสุจินดาก็เป็นนายกรัฐมนตรียี่สิบเก้าวันมาจากการปฏิวัติใช่ไหม พี่น้องลองลำดับเหตุการณ์ดูสิครับว่า รัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยนั้น อาจารย์เสนีการนำของท่านนั้นไม่เคยช่วยเหลือคนส่วนใหญ่ แต่มีนักที่มีจิตอาสาและเป็นคนที่ห่วงใยประชาชน ซึ่งคนคนนี้พอพูดชื่อขึ้นมา พวกนายทุนทั้งหลายที่เคยโกงกินมาไม่ชอบเขาเลย ท่านผู้นี้คือ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรใช่ไหมครับ ว่าเขาไม่ดีแล้วมึงไปรักษาสามสิบบาทกับพวกเขาทำไม ว่าเขาไม่ดีแล้วไปเอาเบี้ยงบคนชราทำไมคืนคงคลังไปเลยที่เมื่อเองไม่ต้องการทักษิณก็อย่าไปยัดหาเงินเขาถูกหลักไหม เมื่อทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเรียกว่า มือ มือคำน้ำยังพอว่าเอามือขวางน้ำยังพอให้โอกาสปากว่าตาขยิบรีบไปรับพอเงินไม่ออกบนบรรลัยกันเลยครับพี่น้อง พี่น้องจำไว้ครับประชาธิปไตยประเทศไทยเบ่งบานแล้วออกมันมามากๆเพื่อทวงถามเมื่อไรจะรับรองสสเราจากโชคชัยหลานยาโมครับ